รับเหรียญ นะในครั้งนี้ด้วย สำหรับญาติโยมนะสำหรับญาติโยมที่เดินทางมาญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายได้ไปแล้วเก็บเอาไว้บูชาให้ดีเลยนะเก็บโรงเรียน นะตั้งแถวในโรงเรียน ก็ในช่วงเวลาก็ประมาณเหรียญเท่านั้น ฉะนั้นแล้วญาติโยมที่จะมารับเหรียญวัตถุมงคลนะครับก็ในช่วงว่ามีหรือเปล่า นะถ้ามีก็จะแจกให้ฟรีถ้าไม่มีโยมก็ต้องไปหาที่เซเว่นซีเจนะก็คงต้องหากัน เพราะว่าในการที่เรารวมเจ้าหน้าที่เรียกประกาศไมค์นะเขาจะมีการประกาศไมโครโฟน นะคุณโยมก็ คอยพระราเชนเท่านั้น และก็แขกผู้มีเกียรติที่ทาง พระวิหารเทวสถิตได้เชิญ นะญาติโยมมา ไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะโยมแต่เพื่อความเรียบร้อยนะเพื่อความเรียบร้อยและเพื่อความเป็นระเบียบทางพระวิหารเทวสถิตนะโพธิสัพพราเชที่ได้ประดิษฐานองค์พ่อองค์กรมหลวงชุมพรนะองค์เสด็จเตี่ยกรมหลวงนะท่านเป็นประธานกรรมการโพธิสัพพราเชนอยู่ท่านบอกว่าเรื่องกินไม่ใช่ปัญหาแต่เรื่องขยะก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าโยมเก็บแบงค์พันหนึ่งใบ นะใส่กระเป๋า ขยะอาจจะใส่ถุงดำแต่โยมก็นึกในใจว่าบุญที่เราได้เก็บขยะเป็นสาธารณกุศลแล้ว นะขอให้เรานั้นได้หยิบได้จับแบงค์พันทำความสะอาดด้วยนะจ๊ะไม่รู้ว่าเสียงนี้จะดังไปได้ยินในทั่วทุกสถานที่หรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้คุณหลวงพ่อพระมหาเถระทุกรูปนะครับได้ฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลที่พระวิหารเทวสถิต เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่พระวิหารเชิญโยมขอเจ้าหน้าที่ตัวแทนทั้งสองสามท่านนะดูแลพระฉันเพลหน่อย นะ พี่บอยสั่งเลย นะไปดูแลพระไปประเคนอาหารคาวหวานแทนโยมกรกฎก่อน นะเชิญองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโณก็ตาม ก็จะต้องมีพิธีในการถวายภัตตาหารเพล นะแก่พระสงฆ์พระคุณเจ้าก่อนนะแก่พระสงฆ์พระคุณเจ้าก่อน แล้วก็ต้องมีการออกร้านนะเลี้ยงอาหารญาติโยม นะเพราะว่าหลวงพ่อ นะที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีในการ อัญเชิญวันนอนมหาราชิกาในการที่เราจะได้เข้าสู่พิธีการนะในการบูชาท้าวเวสสุวรรณนั้น นะหลังจากที่เราทำพิธีการนะเป็นที่เครื่องสักการะบูชาที่เราจะบูชาเป็นประถมฤกษ์ พร้อม โยมไปจองธูปเทียนดอกไม้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปจองเก้าอี้นั่งก่อน ญาติโยมจองเก้าอี้นั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเข้าสู่พิธีการของเรา เพราะว่าในขณะที่เราได้รับประทานการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นแล้ว บวงสรวงองค์พระท้าวเวสสุวรรณโณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่งาม ญาติโยมที่ดูแลในพิธีการในครั้งนี้ก็ให้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะให้เตรียมตัวไว้ก่อน ในโอกาสนี้เราจะได้ให้ทาน นะพระที่
และเราก็มีบุญที่เราได้มาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันในสถานที่เป็นมงคล
เจ้าคณะอำเภออัมพวาท่านเจ้าอาวาสวัดที่เก้าอี้อาสนะประธานสงฆ์ ในวันนี้โยมเป็นวันมหามงคลของเรานะโยมนะ เมื่อวันนี้ได้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา ลำดับที่สองขอ ในลำดับต่อไปก็ขอเจริญพรเชิ ท่านร้อยตำรวจเอกนิมิตโอสถเจริญ ได้เป็นพิธีกรและศาสนพิชาพระอาราธนาศีลเป็นลำดับสืบไปขอเชิญพรครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยัง ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจาโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี
สิกขาปะทังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา ท่านอำเภออัมพวา ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ในการอัญเชิญองค์พระท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกาประดิษฐาน ยังอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณหลวงพ่ออินอุปถัมภ์ณจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ ท่านก็จะได้เมตตาต่าง นะเพื่อเป็นการวางเอาไว้นะในจุดศูนย์กลาง นะขององค์พระท้าวเวสสุวรรณโณ นะและก็เป็นจุดนะถ้าจะเรียกได้ว่าการตระเตรียมนะ ก็คือการที่เราได้ นะว่าในสถานที่มงคลนี้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ นะเราจะประกอบพิธีอัญเชิญองค์พระท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกา ไว้ในสถานที่นี้ และก็นะเราจะกล่าวว่านะในการที่เรามาขอพร นะในสถานที่นี้แล้วนะตามหลักความเชื่อของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนั้น ก็เปรียบเสมือนว่าเรามาขอพรท้าวเวสสุวรรณโณนี้ นะก็จะ เป็นมงคล นะเป็นมงคล ฟ้ารู้ดินรู้ ฟ้ารู้ดินรับทราบ ฟ้าเห็นดินเป็นพยาน นะในการที่เราได้มาสร้างความดี นะในครั้งนี้หรือว่าในครั้งต่างๆหรือในครั้งที่ท่านทั้งหลาย นะได้มาขอพร นะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกา นะด้วยเดชเดชะคุณพระรัตนะด้วยเดชเดชะของธรรมรัตนะ ด้วยเดชเดชะของคุณพระสงฆ์รัตนะและเดชเดชะทวยเทพเทวา นะทุกพระองค์ นะตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้วางสิ่งของมงคล นะด้านบน นะครับด้านบนแท่น นะก็เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการแก่เราท่าน หลาย นะเพื่อความเป็นมงคลแก่เราทุกท่านก็ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจเพื่อให้เรามีความมั่นคงในชีวิตและครอบครัวของเรา หลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์หลวงพ่ออิฐพัทธจาโร เจ้าคณะอำเภออัมพวาเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีได้ทำการวางสิ่งของมงคล แล้วก็ได้ทำการในการประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อท้าวเวสสุวรรณโณไปประดิษฐาน กองกระดาษลายเป็นของมงคลให้กับท่านทั้งหลาย เดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็รอเสร็จเรียบร้อยท่านก็จะได้กลับมาในห้องพิธี ทางด้านหน้าองค์ประธานพระวิหารนี้ เพื่อจะได้ดำเนินการในการจัด สารวัตถุมงคล ในวันมงคลของท้าวเวสสุวรรณโณไปประดิษฐาน ของท่าน ใน บนแท่นณอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณในโอกาสนี้ครับ สุวรรณโณขึ้น ครับในโอกาสนี้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้เมตตาในการเจริญชัยยมงคลคาถา ซึ่งเป็นองค์ประธานได้ประดิษฐานเป็นองค์ที่หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังมีอีกสององค์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นองค์ละ3จบนะครับเหลืออีก2องค์ โยมด้านท้ายรถเครนนะโยมออกหน่อย ครับในองค์ที่สองนะเราก็ได้อัญเชิญองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโณ นครปฐม ลำดับที่ 5 ขอเจริญ เอาบันไดออกนิดหนึ่งเจ้าหน้าที่ ใครที่ยังไม่มีเครื่องสักการะบูชา องค์พระท้าวเวสสุวรรณ นะครับบ้านโพกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระสมุทรธรรมคณีชาฤกษ์บูชาเทพพยดา ในตัวของเราก็จะได้มีดอกไม้ธูปเทียนนะบูชาเทพเทวดาด้วย ญาติโยมก็ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะใครที่อยู่ในประรำพิธีก็ เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะในการที่เราจะได้ จับจองเป็นเจ้าของธูปเทียนดอกไม้นะเพื่อจะได้บูชานะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณพร้อมๆกันในพิธีบวงสรวง นะครับก็ประชาสัมพันธ์ ให้ญาติโยมได้ทราบ ซึ่งในโอกาสนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฐ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีท่านก็จะได้เมตตา ในการครอบ เศียร และก็บรรจุ วัตถุมงคล ด้านบนเศียรขององค์พระท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกาทั้งสามองค์ โยมไม่ต้องเข้าไปมุงนะเดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงต่อเลยนะโยมไม่ต้องเข้าไปมุงนะครับไม่ต้องเข้าไปมุงด้านใน
ราเชนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้และประกอบพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญทรงจำปี รุ่น พุทธศิลป์เทวสถิตและเหรียญหล่อโบราณรุ่นเทวสถิต65ในวันนี้ได้กราบอาราธนาพระมหาเถราจารย์นั่งปกบริกรรมภาวนา ได้จัดเครื่องสังเวยเป็นเทวสภาพเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกาองค์ท้าวกุเวรเทพบุตรและด้วยอานุภาพแห่งเทพพยดาเจ้าทั้งหลายขอให้พิธีนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีและขอให้สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่มาร่วมสโมสรประกอบสร้างกิจนั้นอย่ารู้ร้างรุดได้ดังประสงค์เถิดนาสิทธิกำมังการใดที่คณะกรรมการมูลนิธิสรรพราเชนคิดปองฉลองพระเดชเดชาจราญาริศราชาสลิดได้ดังประสงค์พันเถื่อนสิทธิกาลิยะตถาคโตพระสัพพัญญูตรัสรู้จบมารสงบหลีกแล้วขออุปัทวะอันตรายแขวหากพ้นภัยผ่านชนนาสิทธิเตโชชโยนิจังเดชเรื่องปรากฏผู้ทรยศปองร้ายจงกลับพ่ายแพ้พ้องพ้นภัยผ่านเดินนาสิทธิลาภะนิรันตรังลาภทุกสิ่งสัตว์จงนิรันดร์ลังล้นดังสายนาทีทางถอนอย่ารู้ขาด
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ ได้โปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อสังเวยเทพเทวดา ที่โต๊ะหมู่บูชาเครื่องบวงสรวง ครับซึ่งในขณะนี้ในพิธีการในการ บวงสรวงบูชาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกา นะครับที่อาสนะพิธีนะครับกราบนิมนต์นะครับ เจ้าหน้าที่ไมค์ขยับไมค์ให้หน่อยครับ นะจะได้สี่ลูกองค์ต้นจะได้ขยับไมค์
ปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิยา สัพพพยวินา
เทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโม ตุเทวาชลาธลาวิตเม ยักขกันตนิเก ยะ โอเมสุนัน ตุ
ครับคือวันนี้นะครับหลวงพ่ออิฐ นะครับเจ้าวาดวัดจุฬามณีได้เมตตาอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขนาดความสูง5เมตร50เซนติเมตร1องค์นะครับแล้วก็เทวรูปท้าวเวสสุวรรณขนาด3เมตร52องค์นำมาประดิษฐานนะครับอยู่ณพระวิหารเทวสถิตแห่งนี้จังหวัดนครปฐมนะครับ โดยใช้ชื่อว่าอุทยานท้าวเวสสุวรรณโณหลวงพ่ออิฐอุปถัมภ์นะครับโดยวันนี้ประกอบพิธีอัญเชิญบวงสรวงเป็นครั้งแรกครั้งใหญ่ นะครับประมาณนะครับ